สวัสดีครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาพระกุจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้พามาดูโรตารี่เม็ดหกสิบสองเม็ดหกสิบสามตาช้างนะครับ เรียงกันทั้งสามตัวเลยครับ หนึ่งหกสามอยู่ตัวกลางนะครับหนึ่งหกสองอยู่ตัวหน้ากับตัวหลัง มาเริ่มที่ตัวนี้แล้วกันครับหนึ่งหกสองตัวแรก หนึ่งสองตัวแรกตัวนี้เป็นโรตารี่ตาช้างนะครับ ตัวนี้มียอยปั่นให้ครบพร้อมใช้งานนะครับ ยอยปั่นให้ครบพร้อมใช้งานนะครับ ดูครับ ครับสภาพสวยพร้อมใช้งานครับ ฟันสวยเราตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคาต่อรองได้ครับ ราคาต่อรองได้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท มีย้อยปั่นให้ครบนะครับ พร้อมใช้งาน ตัวนี้สำหรับตัวนี้เป็นหนึ่งหกสามนะครับ โรตารี่หนึ่งหกสามตัวนี้ ครับดูสภาพครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานพร้อมย้อยปั่นนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ราคาต่อรองได้ครับ <coughs> มีย้อยปั่นให้ครบนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานครับ มาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งหกสองตาช้างนะครับหนึ่งหกสองตาช้างตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานครับ ครับทำสีใหม่ให้เรียบร้อยครับ สวยๆพร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็เปิดราคาที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ทั้งสามตัวเลยครับ ราคาต่อรองได้ทั้งสามก็สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ก็ ตอนนี้ก็มีตาช้างสามตัวนะครับ หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสอง ก็ แนะนำตัวนี้เลย คุ้มๆครับ ราคาประหยัดก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ